ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูปีใหม่ไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูปีใหม่ไทยทุกท่านครับวันนี้วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมมวยหูปีใหม่ไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการ มวยช่องสามนะครับนาเวทถ่ายทอดสดในเวลาประมาณสักเที่ยง ยี่สิบ นาทีจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนะก็เป็นการเขาเรียกว่า <coughs> ในช่วงของ ช่องสามนี่เขาจะยกเลิกการ การ ตรวจ อี ที เค นะครับนะก็ ท่านที่จะเข้าไปชมไปเชียร์ในเวทีก็สามารถที่จะเข้าไปชมไปเชียร์ได้อย่างสะดวกสบายนะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมทุกคู่ทุกครั้งก็จะบอกกันทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วนะครับนะผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถควบคุมได้นะครับนะถ้าเกิดว่ามวยผิดพลาดก็คงจะไม่ว่ากันนะครับนะเพราะว่าผมได้วิเคราะห์ <coughs> ตามชั้นเชิงมวยตามฝีมือมวยตามหัวจิตหัวใจของนักมวยแล้วก็ในเรื่องของสถิติอะไรต่างๆมาอย่างดีแล้วนะครับนะ ไม่ได้บอกว่ามวยเป็นมวยล้มมวยยาวมวยล็อกมวยกรรมการที่จะไม่สามารถผิดพลาดได้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามวยผิดพลาดก็ จะพยายามทำ ตั้งใจวิเคราะห์ใหม่ให้ดีในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการนะครับนักมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็ add ไลน์ไปที่มีแอดนำหน้านะครับนะ P A K Y O K เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความยุติธรรมการันตีในเรื่องของความมั่นคงและก็การดูแลสมาชิกของกลุ่มพักยกเจ็ดเจ็ดเป็นอย่างดีนะครับนะขอบคุณกำลังใจที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดถ้าผม ชี้ตัวชอบก่อนช่างชี้ตัวชอบหลังช่างชนะ สี่ศูนย์ ในแต่ละช่องก็จะรับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับนะทำให้ผมมีกำลังใจแล้วก็ ทำให้ผลงานการชี้ตัวเล่น หลังช่างของผมนั้นมีความเสถียรมั่นคงมากๆนะครับนะ สี่ศูนย์ สามหนึ่ง อยู่อยู่เป็นประจำเลยซึ่งท่านเองที่ฟังผมวิเคราะห์ ตามช่อง YouTube นี่ก็คงจะคงถ้าถ้าท่านมีใจที่เป็นธรรมก็คงจะ คิดได้นะครับแล้วก็คงจะคิดว่าข้อมูลมวยของผมนั้นค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำนะครับ <coughs> ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย มวยตู้นะครับนะเดินเข้าตู้แล้วดูว่าจะสู้เขาไม่ได้นะครับนะเหมาะสำหรับท่านที่ ยังไม่เก่งนะยังลุ้นเชียร์มวยไม่เก่งเหมาะสำหรับท่านที่เข้าแล้วออกตัวยากนะครับนะยังร้องราคาไม่ได้ไม่เก่งหรือว่า สถานที่ที่ลุ้นที่เชียร์นั้นออกตัวยากนะครับนะแล้วก็ ผมพากมวยแบบเชียร์กันง่ายๆนะครับนะ มวยขึ้นเวทีก็ชี้ให้เล่นเลยให้เข้าเลยนะครับไม่ต้องรอเพราะว่าได้วิเคราะห์มาเป็นอย่างดีแล้วนะครับนะก็มวยหูผมพากเองทุกช่องครับนะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะเดือนละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ รายสัปดาห์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็สามร้อยบาท รายวันก็วันละสองร้อยบาทมวยหู วี ไอ พี พวกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ สองพัน รายเสียงสี่ร้อยบาทแล้วก็รายเสียง วี ไอ พี ภาค ห้าจี ความไวใกล้เคียงกับมวยหูมากที่สุดก็เดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับนะสนใจก็สมัครสมาชิกผ่าน ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหกกันได้เลยนะครับอย่าไปสนใจครับอย่าไป ยึดติดยึดมั่นว่ามวยหูที่เก่งๆจะต้องมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศไม่ใช่นะครับนะมวยหูราคาแพงๆก็ผมดูว่าสมัยผมสู้ได้เพราะว่าในตู้นั้นในตู้นั้นมีแต่มวยหูที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าสมัยผมก็ สามารถที่จะสู้กับมวยหูชื่อเสียงดังๆได้ทุกคนนะครับนะถ้าผมไม่เก่งจริงนะไม่เก่งจริงไม่มีอะไรจริงๆไม่มีความสามารถจริงผมไม่สามารถอยู่ภาคมวยในเวทีได้ถึงกำลังจะขึ้นปีที่เก้าแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะต้องมีดีอย่างแน่นอนนะครับอย่าไปสนใจครับนะ แมวจะดำจะขาวไม่ต้องสนใจครับนะขอให้จับหนูได้เป็นพอครับ เพราะฉะนั้น มวยหูจะเป็นใครแบบไหนอย่างไรท่านไม่ต้องสนใจขอให้ภาคมวยแล้วแม่นชี้ตัวเล่นก่อนชกแม่นภาคมวยแล้วท่านไม่เสียภาคมวยแล้วท่านได้แค่นี้พอครับนะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านไม่ยึดติด ก็จะ เสียยากอะนะเป็นเสียงผมในการันตีเลยว่าเสียยากเพราะว่าผมตั้งใจตื่นตีสี่วิเคราะห์มวยด้วยตัวเองทุกวันนะแล้วก็เป็นมวยหูที่เก็บสถิติด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องไปรอดูสถิติของคนอื่นนะครับนะผมอ้างอิงสถิติของผมเองทั้งหมดเพราะว่าเป็นมวยหูที่เก็บสถิติด้วยเองมาเป็นเวลา แปดเก้า ปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนักมวยทั้งหมดที่ผมนำขึ้นทางช่อง YouTube นั้นข้อมูลมวยของผมนั้นก็เป็นสถิติของผมเองทั้งสิ้นนะครับนะท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ผมหนึ่งครั้งสำหรับคนทำงานจริงจังนะครับนะผมวิเคราะห์มวยผ่านทางช่อง YouTube นั้นจริงจังที่สุดแล้วนะครับนะเพราะว่าไม่มีครับที่ว่า ภาคว วิจารณ์ไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวเวลาชกจริงว่าอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยวิจารณ์ผิดหมดแต่เวลาภาค เสร็จแล้วมาบอกว่าถูกหมดอย่างนี้ของผมไม่มีนะครับนะเพราะทุกคำพูดของผมต้องเชื่อถือได้นะครับนะผมเป็นคนแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่คิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆโดยเฉพาะวันอาทิตย์ฟันธงหลังช่างช่องเจ็ดนะครับผมการันตีว่า ชั่วโมงนี้ข้อมูลมวยช่องเจ็ดฟันธงหลังช่างช่องเจ็ดนั้นมีความเสถียรมั่นคงมากนะครับ สี่ศูนย์สามหนึ่งตลอดเวลานะครับนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาฟังก็จะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งช่องสามประจำวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะข้อมูลมวยที่ผมนำขึ้น ในวันนี้นะครับนะในวันที่ห้านี้ถือว่าเป็น เป็นคู่มวยที่อัปเดตมากที่สุดแล้วนะครับนะล่าสุดเลยนะครับหมาดๆเรียบร้อยนะครับนะเพราะว่าผมรอ ขึ้นคลิปช้านี่ก็เนื่องจากว่ามวยนี่มีเปลี่ยนมีถอนมีแทนนะครับนะแต่ว่าอันนี้คืออัปเดตที่สุดแล้วนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะลงให้สี่คลิปนะครับนะแล้วก็ฟันธงหลังช่างช่วงเจ็ดหนึ่งคลิปเป็นห้าคลิปตามที่พักยกเจ็ดเจ็ดเขาจ้างผมให้วิเคราะห์ มวยขึ้น YouTube นะครับ คู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงยอดกิติทอเทพสุทินพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน จงสนั่นลูกบุญมีนะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์สำหรับทางด้านของยอดกิตินี่เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็จะสูงยาวทรงมวยโดยเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกเตะขาเจาะยางคว้ากระจกฟันต่อยหมัดฟันศอกลุ้นนอนหลับนับตกได้ก่อน อาวุธเวลาแข้งซ้ายแม่นขวาหน้านี่ออกได้ดีนะหมัดหนักต่อยแม่นก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับติดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกในชกก้นไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็มีอาวุธดำครับเตะต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือทำแล้วคอตีเหนียวนะหมุนเป็นกระชากลากตีนี่ก็ถือทำได้ดีขวางหน้าก็มีด้วยนะครับนะเพียงแต่ว่ายังไม่ขวางหน้ามากเท่าไหร่แต่ว่าเวลาจังหวะดีได้จังหวะดีๆก็มีขวางหน้ายัดใส่ดันแทงก็ถือว่าแรงลึกใช้ได้เลยนะมีหมัดปีศอกคอยออกสวนสู้ในระยะปฏิโตครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของยอดกิติทอเทพสุทิทอเทพสุทินปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนจากโคราชนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสักสิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งและก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจงสนั่นลูกบุญมีจงสนั่นลูกบุญมีก็เป็นมวยขวาครับนะรูปร่างจะสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบช่วงชกประมาณสัก เจ็ดแปด เซนน่ะนะทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนของนายบูสู้ดุดันยันห้ายกรับอาวุธของคู่ชกท้าดวลชวนแลกตลอดเกมนะครับนะอาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าใช้ได้เลยหมัดศอกก็ดูว่าจะออกเป็นรองนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ดูว่าจะทำได้ดีนะแล้วก็เดินมวยก็ถือว่าเดินมวยก็ถือว่ามีอาวุธนำครับเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่ตัวไม่ได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะแล้วคอตีเหนียวนะคีบคอตีเก่งเด้งเข่าในโต้ตลอดแล้วก็เป็นมวยที่ขยันเวลาประกบในนี่ก็ดิ้นสู้ตลอดเลยแต่ว่าลูกขวางหน้าก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะยังไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็ถ้าเกิดว่าโดนหนักๆแรงๆก็มีวุบรับเรรวนชวนเสียวไส้เช่นกันนะครับนะก็เหลี่ยมนอกนะครับเหลี่ยมในหมุนบิดกระชากลากตีก็ดูว่ามีทั้งขึ้นคอมีทั้งมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยครับนะหมัดศอกนี่ความหนักแรงนี่เป็นรองนะครับนะแล้วก็เจอ หนักๆแรงๆหรือว่าเจอขวางหน้าคู่ต่อสู้ขวางหน้านี่ทางด้านของจงสนั่นนี่จะแก้ไขไม่เก่งนะครับนะ ก็ดูว่า ปลายๆนะครับนะปลายๆก็สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์กระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นดีกว่า ทางด้านข้อมูลเทคนิคของจงสนั่นนี่ก็อายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรจากบุรีรัมย์ก็ทั้งคู่นี้ก็เคยมาชกที่ช่องสามเอาไว้แล้วนะครับนะเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำของทางด้านของทางด้านจงสนั่นจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับแต่ว่านัดนี้มาชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหกปอนด์นะก็ ดูว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของน้ำหนักนะครับนะชกเวทชกเมืองกรุงมาแล้วทั้งหมดก็ประมาณสักสิบครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งเป็นการชนะน็อกในยกที่สามทั้งสองครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่ทั้งสองครั้งนะครับ สำหรับทางด้านของมวยคู่นี้นะครับนะทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยซ้ายน้ำเงินนี่ก็เป็นมวยขวาก็ถือว่าเป็นมวยคนละทางนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงจะชกเวทพิกัดน้ำหนักอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะครับก็ถือว่าจะชกเวทใหญ่กว่าส่วนทางด้านของฝ่ายมันจะชกอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ในเรื่องของพิกัดน้ำหนักทางด้านของยอดกิติได้เปรียบแน่นอนนะครับ ทีนี้ทางด้านของยอดกิติเป็นมวยซ้ายผมก็เลยต้องไปตรวจสอบนะครับนะก็ไปไล่เช็คดูว่าทางด้านของจงสนั่นลูกบุญมีมาเจอกับมวยซ้าย ในเวทีเมืองกรุงนั้นผลการชกนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรก็พบว่าการ การที่จงสนั่นชกในเวทีเมืองกรุงสิบครั้งนะครับนะก็คือจงสนั่นเนี่ยนานๆจะชกครั้งหนึ่งนะปีหกห้าเนี่ยก็เพิ่งชกไปสองครั้งเพราะฉะนั้นนานๆจะชกทีจงสนั่นนี่ก็ เจอกับมวยซ้ายสองคนนะ จากการชกในเวทีเมืองกรุงสิบครั้งก็ปรากฏว่าแพ้ทั้งสองคนนะครับนะก็คือแพ้น็อกให้กับทางด้านของก้องกุลาแล้วก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านของฉายแสงฉายแสงซึ่งก็แพ้ไปเมื่อวานนี่ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่จะต่ออยู่ที่เพชรอินเดียนะอยู่แถวรังสิตนะก็แต่ว่าก็เคยมาชกที่ช่องสามนะครับ นัดนี้เมื่อมาเจอกับทางด้านของยอดกิติซึ่งเป็นมวยซ้ายผมดูว่าทางด้านของจงสวรรค์น่าจะลำบากเล็กน้อยเพราะผมอนุมานได้ว่าทางด้านของจงสมันเป็นมวยที่แพ้มวยซ้ายนะครับชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของยอดกิติทอเทพสุสินให้สัดส่วนที่ทางด้านยอดกิติจะชนะในนัดนี้อยู่ในสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์น้อยสิทธิ์ซอนิมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงเด่นสยามเป็นมวยซ้ายรูปร่างนี้จะสูงยาวใกล้เคียงกันนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือ บูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้านี่ก็ถือว่าออกได้ดีนะหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมเลยเดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวเด้งสู้เข่าในก็ถือว่าทำแล้วคอตีเหนียวแล้วก็มีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าแรงเล็กเลยนะ เหลี่ยมในหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำดีทำได้ดีหมุนบิดกระชากลากตีก็ถือว่าเก่งเด้งเข่าในโต้ได้ตลอดเลยแล้วก็มีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าทำได้ดีเป็นมวยที่ดูว่าจะเฉลียวฉลาดด้วยนะครับนะก็สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเด่นสยามนี่ก็อายุสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบจากจังหวัดสงขลาแต่ว่าซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์นะครับนะก็ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็เจ็ดครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนผมก็เลยเชื่อว่าทางด้านของเด่นสยามน่าจะยืนระยะครบห้ายกในไฟนี้นะครับ ส่วนทางด้านของป่านเมืองซุปเปอร์น้อยซุปเปอร์น้อยนี่ก็เป็นมวยขวาเป็นมวยคนละทางนะครับมวยขวารูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรุกรับได้เก็บการวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนั่นเป็นมวยทรงตั้งรับจับทางดึงบางตั้งโต้อยู่ข้างเชือกทางมวยนี่ก็คงจะคู่ขี้สูสีเลยนะเพราะว่าเป็นมวยชกวงนอกเก่งด้วยกันนะครับอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ถือออกพอใช้ได้นะครับหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกเนี่ยยศว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มก็ถือว่าทำได้ดีมีลูกเก่งก็คือลูกเกี่ยวขานะเกี่ยวขาเททิ้งคู่ชกนี่ก็ล้มกลิ้งล้มหงายได้ตลอดเลย เดินมวยนี่ก็มีอาวุธนำเข้าแต่ตอนนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวแต่งตัวนี่วงในนี่ผมดูว่าแต่งตัวช้านะครับนะ มีตั้งแขนยัดไส้ดันแทงนี่ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าบางครั้งบางคราวก็มีลงเอวด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายทำให้เสียรูปเสียทรงเสียราคาก็สมองมวยนี่ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยนะครับนะแต่ว่าได้เปรียบในเรื่องของ รูปร่างนะรูปร่างผมดูว่าจะได้ลอยกว่าก็หัวจิตหัวใจก็ถือว่ารับเซินปลายปลามั่นคงด้วยกันนะครับ สำหรับทางด้านของซุปเปอร์น้อยนี่ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักห้าครั้งเคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในเวทีเมืองกรุงแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนผมก็เลยเชื่อว่ามวยคู่นี้น่าจะยืนระยะกันครบห้ายกนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อผมอ่านว่าชกกันครบห้ายกก็ก็เราก็ต้องวางแผนว่าจะลุ้นจะเชียร์แบบไหนอย่างไรเพื่อที่จะหากำไรกำไรเข้ากระเป๋านะครับ ทางด้านของซุปเปอร์น้อยนี่ก็อายุสิบแปดปีนะสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามก็จะสูงกว่าประมาณสัก สองถึงสาม เซนจากหนองบัวลำพูนะครับ สำหรับทางด้านของซุปเปอร์น้อยนะครับทางด้านของซุปเปอร์น้อยนี่ก็ ดูว่าจะได้เปรียบนะจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างนะครับนะยืนเทียบกันแล้วในผลดูว่าได้เปรียบแน่นอนนะครับนะก็สำหรับมวยคู่นี้เป็นมวยคนละเป็นมวยคนละทรงคนละทางครับนะทางด้านฝ่ายแดงในซ้ายน้ำเงินขวาผมก็ไปไล่ดูนะครับนะไปไล่ดูสถิติการชกของทางด้านซุปเปอร์น้อยครับว่าชกกับมวยซ้ายแล้วจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็พบว่าทางด้านของซุปเปอร์น้อยเจอกับมวยซ้ายสองคนเลยนะครับจากการชกเวทีเมืองกรุงห้าครั้งก็ปรากฏว่าแพ้ให้กับทางด้านของมวยซ้ายทั้งสองคนเลยผมก็เลยพอที่จะอนุมานได้ว่าทางด้านของซุปเปอร์น้อยน่าจะแพ้มวยซ้าย เพราะว่าเจอกับมวย ชกเมืองกรุงห้าคนเจอกับมวยซ้ายสองคนแพ้ทั้งสองคนก็เลยดูว่าวันนี้เจอมวยซ้ายแดนสยามซึ่งฝีมือมวยจ๋าเลยนะวงนอกจ๋านี่ผมดูว่าต้นๆทางด้านซุปเปอร์น้อยน่าจะลำบากนะครับนะชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ให้สัดส่วนที่จะชนะในเรื่องนี้อยู่ในสัดส่วนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรทองคำเด็ดเพชรสีทองพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรจักจันชห้าพยัคฆ์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์สำหรับทางด้านของเพชรทองคำนี่ก็เป็นมวยขวารูปร่างนี่จะสูงยาวนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับแล้วก็เป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะแพ้นอกง่ายไปนิดหนึ่งนะสำหรับทางด้านของเพชรทองคำ อาวุธมวยละแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะหมัดศอกก็ดูออกตลอดถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะอาวุธว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเลยแต่ว่าอาวุธมวยนี่ผมดูว่ายังไม่ค่อยหนักแรงมากนักนะครับเดินมาก็มีอาวุธนำแต่ต่อยนำล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่ตัวเรื่องสู้เข่าในก็ถือว่าล็อกคอตีเหนียวมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยนะครับแล้วก็เป็นมวยที่ไม่ค่อยมีขวางหน้าเท่าไหร่นะเวลาประกบในนี่จะต้องขึ้นคอถึงจะตีเขาได้ไม่ขึ้นคอตีเข่าไม่ได้นะครับนะเหลี่ยมในก็ก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อยนะครับนะแต่ก็ดูว่า พอสู้ได้นะครับเหลี่ยมในนะคู่ขี้สูสีมีหมุนบิดกระชากลากตีนี่ก็ถือว่าทำได้แข็งเด้งเข่าในโต้ก็ถือว่าทำได้ดีหมัดศอกคอยออกสวนสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรทองคำเดชเพชรสีทองปัจจุบันอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรจาก โคราชนะครับนะชกเวทีมวยกรุงมาก็ประมาณสัก สิบห้า ครั้งนะเคยชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็เคยแพ้น็อกให้แก่ทางด้านของคู่ชกในเวทีมวยกรุงมากถึงห้าครั้งเลยครับนะชกสิบห้าครั้งแพ้น็อกห้าครั้งนี่ผมก็ดูว่าสถิติแบบนี้นี่จะเป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายไปนิดหนึ่งนะเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามมากที่สุดนะครับสำหรับทางด้านของเพชรทองคำเวทน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นัดนี้มาชกที่ช่องสามก็ชกที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ก็ดูว่าเวทพิกัดนี่ก็ดูว่าจะเพิ่มขึ้นมานะครับนะทางด้านของเพชรทองคำก็เคยมาชกที่ช่องสามไว้แล้วหนึ่งครั้งวันนั้นนี้ก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านของผู้ชกไปนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรจักจันชห้าพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยอาวุธมวยละแข้งซ้ายแม่นครับขวาหน้านี่ถือออกได้ดีเลยหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับตีได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่ลุกร่องไวเหลี่ยมหน้าหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็มีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวได้สู้เข่าในก็ถือว่าทำแล้วคอตีเหนียว แล้วก็หมุนบิดกระชากลากตีก็ถือว่าทำได้เก่งเด้งเข่าในโต้ได้ตลอดแหละก็เป็นมวยที่ต้องขึ้นคอถึงจะตีเขาได้เช่นกันนะครับนะลูกขวางหน้าลูกยัดไส้ดันแทงนี่ก็ดูว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับนะยังไม่เก่งมากนักมีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้ครับสมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรจักจันชอห้าพยัคฆ์นี่ปัจจุบันอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามก็สูงกว่าประมาณสักสองเซนก็ถือว่าได้ลอยนะถือว่าไม่ได้เปรียบกันในเรื่องของรูปร่างนะครับ ก็เป็นนักมวยจากจังหวัดศรีสะเกษเวทพิกัดน้ำหนักที่ชกอยู่ประจำก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นัดนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักของทางด้านของเพชรจักจันนะครับนะก็เคยชกช่องสามมาแล้วสองครั้งเคยแพ้น็อกที่ช่องสามหนึ่งครั้งแล้วก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งนะครับ ก็โดยสรุปก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยเคยมาชกที่ช่องสามเอาไว้แล้วนะครับแต่ทางด้านของเพชรจักจันนี่ชกเวทีเมืองกรุงมาประมาณสักสามสิบครั้งก็คือเยอะกว่าทางด้านของฝ่ายแดงประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะนะก็ชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในเวทีเมืองกรุงหกครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้จะเห็นว่ามีสถิติการแพ้น็อกมากที่สุดด้วยกันก็ถือว่าเป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายด้วยกันทั้งคู่นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่ทางด้านของเพชรทองคำนี่จะเสียเปรียบในเรื่องของเวทพิกัดน้ำหนัก จะเสียเปรียบในเรื่องของบรรยากาศอะไรต่างๆเพราะว่าเจอกับมวยคนจัดนะครับนะเพราะว่าเสี่ยชายสุโขทัยเป็นคนจัดมวยนัดนี้ เสี่ยชายชห้าพยัคฆ์นะครับนะเพราะฉะนั้นทางด้านของเพชรจักจันนี่จะได้เปรียบในเรื่องของหน้าเสือแต่ว่าทางด้านของเพชรทองคำเดชเพชรสีทองหน้าเสือก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันทั้งคู่เป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายด้วยกันนะครับนะแต่สำหรับผมแล้วผมก็ยังดูว่าทางด้านของเพชรจักจันชอห้าพยัคฆ์ครับแพ้น็อกยากกว่านะจากนักมวยที่แพ้ง่ายด้วยกันแต่ผมดูว่าเพชรจักจันนั้นจะแพ้น็อกยากกว่าเพราะว่าทางด้านของเพชรทองคำนี่ไปไม่ลามาไม่ไหวนะครับนะส่วนทางด้านของเพชรจักจันในประเภทล้มและลุกอะนะหล่นลงไปแล้วก็โดนนับแปดอะไรก็พยายามที่ลุกสู้ก็ดูว่าหัวจิตหัวใจทางด้าน เพชรจักจั่นชอแบกดีกว่าถ้าทรหดนั้นดูว่าจะดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับให้สัดส่วนที่ทางด้านของเพชรจักจั่นชอพยัคฆ์จะชนะในนัดนี้อยู่ในอัตราสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุที่ให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเห็นว่าทั้งคู่เป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายด้วยกันทั้งคู่นั่นเองนะครับบางครั้งบางคราวโดนหนักๆแรงๆก็ไปไม่ลามาไม่ไหวกันตลอดนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเพชรนารายณ์สบุญสมควรถาวรพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินรัตนาน้อยสสุดารัตน์มวยคู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยขวารูปร่างจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการวุฒิของทนได้ดีมีนอกมีในชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะอาวุธมวยหลักแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือออกได้ดีนะหมัดหนักต่อแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายครับถือได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงมวยเหลี่ยมนอกหักล้อมเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันเดินมวยก็มีอาวุธนำแต่ต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวเร่งสู้เข่าในก็ถือตะคอตีเหนียวแต่ว่าลูกขวางหน้าก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับจะต้องคีบคอขึ้นคอก่อนถึงจะตีเข่าได้นะครับนะแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยออกสวนสู้อันตรายสมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลทางด้านเทคนิคของเพชรนารายณ์นี่ก็ชกเวทีกรุงมาก็ประมาณสัก สองสาม ครั้งก็ผลัดก็มีแพ้มีชนะนะครับก็ถือว่ายังเป็นมวยใหม่ๆส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินรัตนาน้อยสสุดารัตน์นี่ก็ เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของชกนี่ก็ถือทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเช่นกันอาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ถือว่าพอใช้ได้นะครับหมัดศอกก็ดูออกเป็นรองนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักลำเตะทิ้งก็ถือทำได้ดีเช่นกันเดินมวยมีอาวุธนำเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนและแขนแต่งตัวเรื่องสู้เข่าในก็ถือนำล็อกคอตีเหนียวนะแล้วก็ขวางหน้าก็ไม่มีเท่าไหร่มีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยนะครับนะก็หมุนบิดกระชากลากตีก็ถือว่าทำได้ดีนะมีหมัดมีศอกคอยออกสู้สมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อมูลทางด้านเทคนิคของรัตนาน้อยสสุดารัตน์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับนะสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรจากนครสวรรค์ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสักห้าครั้งเคยชนะน็อกชกหนึ่งครั้งแล้วก็เคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งแต่ว่าห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปนานนะครับนะไปเป็นพระเอกภูธรนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นี่สำหรับมวยคู่นี้นี่ก็ก็คงจะเป็นมวยใหม่ๆแล้วก็คู่ขี้สูสีเอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยหมัดหนักใช้ได้นะครับนะขึ้นไปนี่ก็ดูว่าน่าจะได้เปรียบนะครับนะก็อาจจะต่อยระดับน้ำน็อกได้ก่อนเพราะว่าชกอยู่สม่ำเสมอกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับนะถ้าชนะได้ก็คงจะพลิกปลายๆนะครับนะเพราะฉะนั้นขึ้นไปก็ใส่ไปที่ทางด้านของเพชรนารายณ์มวยหมัดหนักก่อนได้ลุ้นก่อนเพราะว่าทรงมวยนี่เดินขยันอาวุธก่อนนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ก็น่าจะรอปลายๆถ้าชนะก็กระดูกมวยดีกว่าปลายๆนะครับนะชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ทางด้านของเพชรนารายณ์สบุญสมควรถาวรให้สัดส่วนที่จะชนะในนั้นอยู่ในสัดส่วนอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าทั้งคู่เป็นมวยใหม่ๆด้วยกันนะครับนะเอาแน่นอนไม่ได้ก็คงจะพลิกไปพลิกมานะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการของช่องสามนะครับนะก็ วันวันช่างวันอะไรนี่ท่านก็ คอยติดตามดูในเรื่องของน้ำหนักด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่ฝนตกอยู่ตลอดเลยนักมวยอาจจะมีน้ำหนักมีปัญหาได้นะครับนะถ้าเกิดว่ามวยมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนๆผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมา วิเคราะห์หรือว่าขึ้นคลิปให้ใหม่นะครับนะสัปดาห์นี้ก็จะขึ้นให้สี่คลิปนะครับก็คงจะเป็นของวันเสาร์ทั้งสี่คลิปนะเพราะว่าวันเสาร์มีมวยถ่ายทอดสดทั้งหมดสี่ช่องแล้วนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ